มาติดตามการรณรงค์ไทเลย ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าที่จังหวัดเลยกันครับ จังหวัดเลยนะครับ Kick off ไทเลย ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า ขับเคลื่อนสังคมปลอดบุหรี่ไฟฟ้าอย่างยั่งยืนครับ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick off ไทเลย ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อประกาศเจตนารมณ์ร่วมของจังหวัดเลย ในการขับเคลื่อนสังคมปลอดบุหรี่ไฟฟ้า ลดการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ยาสูบอันตราย โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน แกนนำชุมชน อาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่จากทั้ง สิบสี่ อำเภอ เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน ภายในงานนะครับมีการลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ไทเลย ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า โดยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ปลัดจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย ศึกษาธิการจังหวัดเลย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย แรงงานจังหวัดเลย กับนายอำเภอทั้ง สิบสี่ อำเภอครับ
ในส่วนของจังหวัดเลยค่ะได้ดำเนินการควบคุมยาสูบตามยุทธศาสตร์การควบคุมยาสูบระดับชาติฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ครอบคลุมการพัฒนากลไกระดับจังหวัด การป้องกันนักสูบหน้าใหม่ การช่วยเหลือผู้ต้องการเลิกบุหรี่นะคะ และก็การสร้างสิ่งแวดล้อมปลอดควันบุหรี่ ภายใต้โครงการสนับสนุนการควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบจังหวัดเลย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ พร้อมตั้งเป้าสร้างเครือข่ายเข้มแข็งในทุกอำเภอ เดินหน้าป้องกันการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชน พร้อมเดินหน้าบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง เพื่อให้จังหวัดเลยค่ะ ก้าวสู่การเป็นจังหวัดปลอดบุหรี่ไฟฟ้าอย่างยั่งยืนค่ะ